ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นดาวดวงใหญ่นะเวลาย้ายเรือนทีเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนใหม่ ประมาณ7ปีเต็ม แต่ในช่วงจังหวะปี 2565 นี้ ดาวมฤตยูจะทำการเดินผิดปกติในช่วงจังหวะหนึ่งนั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงประมาณวันที่1ธันวาคมปี 2565 ในการย้ายเรือนครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะย้ายเรือนออกจากราศีเมษไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภ จะมีเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้น ซึ่งถือว่านะครับการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันที่เกิดขึ้นนี้นะครับเหมือนเป็นการชิมลางนะเพราะว่าเดี๋ยวปี 2566 เนี่ยจะย้ายมาในลักษณะแบบนี้นะครับยืนเต็มๆยืนยาวๆไปอีก7ปีเต็มเลยนะครับนั่นแสดงว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับ ถ้าคิดในแง่ดีนะก็ถือว่าได้รู้ก่อนนะได้รับรสก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเวลามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้นแล้วเราจะได้จำสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปี 2565 นี้เอาไว้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือจริงจังเลยนะในปี 2566 ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นั่นเอง จะมีเรื่องราวใครเกิดช่วงใด จะแปรผันจะพลิกผันเป็นไปในลักษณะใดบ้าง ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญคำสอนของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตครับ ผู้เชื่อกรรมและผลของกรรมลงได้สนิท ผู้นั้นจะไม่ทำความชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวมฤตยูเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากเรือนในภพสุภะมาให้เราได้ทดสอบนะว่ามฤตยูเมื่อย้ายมาอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับของดวงชะตาชาวลัคนาสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของการงานเป็นไปในทางบวกหรือเป็นไปในทางลบอย่างไรนะครับในดวงชะตาทีนี้พอมาดูจากดาวเอาภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจาะปี มาดูจากดาวเนี่ยจะเห็นนะครับว่าการที่ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรย้ายเรือนจากภพสุภะมาอยู่ในเรือนของภพกัมมะเนี่ยนะครับกัมมะก็งานเลยนะ พอมาอยู่ในลักษณะแบบนี้ปุ๊บก็ทำให้ว่าหน้าที่การงานกิจการต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับจะมีความพลิกผันนะเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับหรือจะว่าเยอะเลยก็ได้นะ อยู่ที่บุญกุศลส่วนตัวนะของแต่ละบุคคลด้วย มฤตยูเนี่ยนะครับ จะมาจากเจ้าเรือนใดก็แล้วแต่นะแต่พอมาอยู่ในภพกัมมะเนี่ยเขาเรียกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาเกิดขึ้นนะในเรื่องของการงาน โดยภาพรวมแล้วนะครับการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันจะมีเหมือนประมาณว่าจะมีจุดสะดุดหน่อยนะครับ ในปี 2565 นี้นะครับจะเริ่มเห็นภาวะว่าสะดุดหน่อยมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานที่มันจะต้องการเริ่มต้นใหม่นะหรือสิ่งที่มันทำอยู่ทำไปแล้วถ้าเป็นนักธุรกิจนะครับก็ต้องมาดูและว่าเงินทุนนะครับเดิมเนี่ยนะ ยังคงดีอยู่ไหมนะเพราะมีเหตุมีเกณฑ์ให้มีอุปสรรคนะครับหรือให้มีเหตุที่ต้องมีรายจ่ายหรือมีเหตุให้ต้องสะดุดบ้างนะในพื้นฐานของกิจกรรมการงานต่างๆของชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับในปี 2565 ซึ่งมันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะช่วงสั้นๆก็คือตั้งแต่วันที่7กรกฎาคม ปี 2565 จนถึงกระทั่ง วันที่1ธันวาคมนะปี 2565 พอระยะเวลาช่วงสั้นๆแบบนี้นะครับถ้าใครเป็นนักธุรกิจก็ มาดูว่าทุนหมุนเวียนเรายังคงดีไหมอะไรอย่างไรนะครับถ้าจะแนะนำนะเพราะว่ามันจะอุปสรรคเยอะหน่อยนะปัญหาเยอะหน่อยอาจจะเป็นช่วงเก็บทุนไว้บ้างนะครับเพื่อเตรียมมาลุยนะในช่วงโอกาสต่อไปอะไรหรือว่าดูแนวโน้มของตลาดก่อนที่จะลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ให้มันดีนะเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าดวงก็ค่อยๆมีดาวมาเกื้อหนุนนะให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นได้นะครับ แต่มันก็ยังคงหนักคงเหนื่อยอยู่แบบนี้นะดูจากดาวอื่นๆนะครับที่นี่ก็คืออันนี้คือภาพรวมก่อนนะทีนี้มาดูช่วงปีกันบ้างนะครับว่า เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ในแต่ละช่วงปีเป็นอย่างไรนะครับแต่แนะนำรวมก่อนนะว่าใครที่มีงานประจำอยู่มีงานประจำอยู่เกาะไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งแบบ ลุยนะเพิ่งลุยอะไรเต็มที่นะครับมองว่าต้อง สร้างสมดุลก่อนนะครับจะเดินจะทำอะไรเนี่ยดูหลักดูเกณฑ์ให้ดีๆก่อนนะยังไม่ใช่เป็นปีที่จะลุยแล้วรุ่งเรืองเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเป็นปีที่เดินด้วยความระมัดระวังนะแล้วก็จะประสบชัยชนะประสบความสำเร็จประสบความร่ำรวยนะ คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับเกิดนะครับ ในช่วงจังหวะ วันที่ 23 สิงหาคมปี 2503 จนถึงวันที่ 13 กันยายนปี 2510 อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลหนักหน่อยนะแต่หนักแล้วมันดีนะไม่ใช่หนักแล้วร่วงไปตรงที่ว่าตัวเรานั่นเองนะครับเวลาการงานมีปัญหาอะไร เขาเรียกว่าใครมีปัญหาส่งมาให้เราหมดเราก็เข้าไปลุยเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งหมดนะวิ่งเต้นทั้งหมดลุยงานเต็มที่ทั้งหมดนะครับลุยเองลุยเดี่ยวอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็จะร่ำรวยนะประสบความสำเร็จก็เรียกว่าตัวเราเองนะที่จะเข้าไปพยุงธุรกิจนะยังโชคดีนะที่ยังเข้าไปพยุงได้นะครับหรือว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าไปลุยกับงานมากหน่อยอย่างถ้าเป็นกลุ่มนักวิจัย กลุ่มแพทย์หมอพยาบาลนะงานก็ชุกเลยไงนะครับงานเข้ามาเยอะเลยแล้วก็เข้าไปทำเต็มที่สุดท้ายแล้วมันกลับร้ายกลายเป็นดีได้นะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ ดี50เสีย50นะตรงที่ว่าเราเหนื่อยขึ้นเนี่ยเราภาระมันมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเข้าไปลุยนะครับกลุ่มที่มีเกณฑ์ดี ประมาณว่าลงทุนทำอะไรไปแล้วนะครับจะได้รับผลกำไรดีนะครับเกณฑ์การลงทุนเพิ่มได้นะทำอะไรแล้วดีหน่อยนะครับมีเกณฑ์หมุนเงินลงไปในธุรกิจมากหน่อยมีเกณฑ์การใช้ เงินลงทุนมากหน่อยแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยจะได้กำไรกลับมาภายหน้านะก็คือกลุ่มคนลัคนาราศีสิงห์นะครับที่จะเกิดอยู่ในช่วง 14 กันยายนปี 2510 จนถึงวันที่ 4 ตุลาคมปี 2517 นะครับบวกลบไปสักวันนะลบวันบวกวันประมาณนั้นนะครับเพราะเวลาแต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะดีหน่อยนะตรงที่ว่าใช้สมองเข้าไปลุยเกี่ยวกับงานแล้วกลายเป็นดีมีลงทุนเกี่ยวกับงานเพิ่มเติมแล้วมันดีนะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ กลุ่มคนที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะสถานที่ทำงานนะครับ แล้วดีนะแล้วก็หมายถึงว่าคนรอบตัวนะครับคนรอบตัวเนี่ยมาสร้างปัญหาให้ได้เวลาเราลุยอะไรเราก็ลุยด้วยตัวเองไปก่อนนะก็คือคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงจังหวะ 5 ตุลาคมปี 2517 จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมปี 2524 นะรอบตัวจะวุ่นวายหน่อยนะครับอาศัยสตินะอาศัยสติศีลสมาธิอาศัยบุญเดิมเนี่ยนะครับก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะก็ถือว่ายังไม่ได้หนักหนาอะไรมากนักนะครับ กลุ่มคนที่จะต้อง จัดแจงดูแลนะดูแลสิ่งรอบตัว คนรอบตัวนะญาติญาติบุพการีต่างๆแบบนี้นะครับต้องเข้าไปดูแลท่านมากหน่อยมันจะเป็นบุญกตัญญูมาเกื้อหนุนดวงชะตาให้มันดีขึ้นนะก็คือกลุ่มคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับในวันที่ 21 ตุลาคมปี 2524 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 2531 นะอันนี้ก็ยังถือว่ากลางๆนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่ ทีนี้กลุ่มคนที่จะเปลี่ยนแปลงงานใหม่เลยนะ เรียนอยู่นะอยากจะเปลี่ยนสายอย่างนี้ก็ได้นะครับทำงานดูอยากจะเปลี่ยนงานพลิกงานไปเลยนะจากงานที่ทำอยู่อยากจะพลิกทิ้งไปเลยไปทำสายใหม่แล้วเดินสายอาชีพใหม่นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึง นะแต่ก็มีเกณฑ์แบบนี้นะครับคือกลุ่มคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับ29 กุมภาพันธ์ปี 2531 จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปี 2538 นะเขาเรียกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วดีนะนำเรื่องใหม่ๆแล้วเปลี่ยนรูปแบบที่ทำอยู่อ่ะเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับแล้วดีนะแต่ต้องเปลี่ยนด้วยการใช้สติใช้ระมัดระวังนะเพราะปีหน้าดาวจะดีกว่าปีปัจจุบันนะครับ ทีนี้เนี่ยกลุ่มคนที่จะค่อนข้าง จะเริ่มงานอะไรใหม่แบบนี้มีอุปสรรคหน่อยนะครับบางที ทางครอบครัวเนี่ยต้องเข้าไปเกื้อหนุนอยู่นะยังปล่อยมือไม่ได้นะบางทีน้องเขาเรียนจบแล้วนะแต่ก็ยังปล่อยมือน้องเข้าไปไม่ได้นะในช่วงจังหวะนี้ก็คือเด็กที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงจังหวะวันที่25กุมภาพันธ์ปี2538จนถึงวันที่25กุมภาพันธ์ปี2545นะอันนี้เราก็คงดันๆกันก่อนนะ ถึงแม้จะเก่งแค่ไหนนะเราก็ต้องดันๆเข้าไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาไงนะครับ หลักก็ต้องคอยช่วยกันดูนะช่วยกันดูกันไป ทีนี้นะอันนี้ก็เบาๆหน่อยนะเบาๆหน่อยก็คือว่า เป็นช่วงอายุเกษียณนะครับเกษียณราชการก็ได้นะครับเกษียณจาก ที่ทำงานนะก็คือกลุ่มลัคนาราศีสิงห์นะครับคนที่เกิดอยู่ในช่วงจังหวะ2สิงหาคมปี2496จนถึงวันที่22สิงหาคมปี2503นะอันนี้เหมือนเป็นช่วงพักแล้วนะพักแล้วของท่านนะครับประมาณนี้ก็จะเป็นตัวชิมลางมาก่อนว่าเกษียณแล้วจะไปทำอะไรดีแล้วก็เป็นช่วงจังหวะนั่งคิดนะครับนั่งหาไปนะแล้วมันเดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆนะครับกลับเข้ามาให้เราลุยนะเข้ามาให้เราได้กระทำต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยหยุดอ่ะนะทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นกลุ่มนะที่เป็นช่วงภาวะเกษียณแล้วกันนะครับของแต่ละบุคคลหรือว่าถ้าทำงานอยู่นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังหน่อยนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะ มีการเลื่อยขาเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับกลับเข้ามานะในดวงชะตาได้บ้างแต่กลุ่มคนที่เฮงที่สุดนะที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยและค่อนข้างเฮงมากนะก็คือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับ มีเหมือนมรดกนะครับมีความโชคดีนะมีโชคลาภเนี่ยครับเข้ามานะจะทำอะไรก็ยังมีไฟอยู่นะประสบความสำเร็จอยู่ก็คือกลุ่มคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ช่วงอายุ ที่เกิดตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมปี2489นะครับจนถึงวันที่1สิงหาคมปี2496นะครับอันนี้ก็ถือว่า จะมีเรื่องดีนะบางที ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะอายุเยอะนะปฏิบัติธรรมได้ฌานนะได้บรรลุอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงอายุนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การเกิดเหตุกระทันหันนะการเกิดเหตุกระทันหันก็คือว่าพวกลื่นล้มอย่างเงี้ยนะครับ จนมีเหตุทำให้สุขภาพไม่ดีได้นะ ก็จะมีตัวนี้เข้ามาลูกหลานก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะนะเหมือนว่า ป่วยง่ายนะเป็นช่วงจังหวะป่วยง่ายด้วยเพราะจะมีข้อดีกับข้อเสียเข้ามาพร้อมๆกันนะครับป่วยง่ายต้องดูแลเยอะต้องบำรุงเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ลูกๆหลานๆนะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานและช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ หนุนนำทุกๆลัคนาราศีให้มีชะตาชีวิตพลิกไปในทางที่ดีขึ้นรวยขึ้นเจริญขึ้นสุขขึ้นมั่นคงขึ้นทุกๆลัคนาราศีตลอดปี 2565 นี้ครับ